จากสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร ส่งผลกระทบให้การท่องเที่ยวและธุรกิจโรงแรมเงียบเหงา รวมถึงบางโรงแรมที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา จำเป็นต้องยกเลิกกิจกรรมวันลอยกระทง ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของโรงแรมในช่วงเดือนพฤศจิกายนทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่แต่ละปีสามารถทำรายได้อย่างมหาศาล ส่วนหนึ่งมาจากการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนในประเทศและต่างประเทศ ทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วนเกิดการตื่นกลัว และเกรงว่าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง เช่นเดียวกับโรงแรมอนันตรากรุงเทพริเวอร์ไซด์รีสอร์ทแอนด์สปา จากเดิมจะใช้บริเวณท่าน้ำนี้จัดกิจกรรมวันลอยกระทงให้กับนักท่องเที่ยว เพราะมีการประดับประดาโคมไฟ การแสดงโชว์ รวมถึงการจุดพลุเฉลิมฉลอง แต่จำเป็นต้องงดไป เพราะอาจไม่คุ้มต้นทุน และคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน ที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ตามที่ทางกทมขอความร่วมมือ
Yeah, you know, and you know, uh, obviously Loy Krathong is a very important event in the in the for Thailand, and you know, being one of the Riverside hotels is one of our premier events of the year. Um, you know, but uh, yeah, it's uh, you know, we've had to you know think about it, and unfortunately, we did cancel this year.
สำหรับมาตรการป้องกันของโรงแรมมีการเตรียมพร้อม ทางโรงแรมได้สร้างผนังกั้นน้ำสูงขึ้นจากพื้นถึง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร มีทีมดูแลการอพยพ โดยใช้เรือสำราญหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน พร้อมเตรียมน้ำดื่ม อาหาร สิ่งของที่จำเป็น ติดไว้บนเรืออยู่ตลอด และมีการตรวจวัดระดับน้ำทุกๆ สามสิบ นาทีอีกด้วย
I think, uh, you know, first and foremost, uh, you know, when this hotel was conceived over twenty years ago, you know, our owners were had enough foresight to build the hotel a meter higher than what any of the expected floods were at the time. But so as you can see, the river wall and, you know, everything is here. Likewise, I mean, when, you know, that, you know, we learned that there could be potential flooding, you know, we've been monitoring the tides. We've, you know, certainly fortified the hotel with, you know, uh, about uh, ten thousand plus uh, sandbags at this time. We do have extensive riverfront here, but at this point, you know, we haven't been affected at all by the, you know, rise of the tides or the or the river.
หลังจากสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ เชื่อว่าธุรกิจการบริการ เช่นโรงแรม และร้านอาหาร คงต้องมีการแข่งขันกันสูง และการออกโปรโมชั่นเพื่อเรียกลูกค้า โดยเฉพาะโรงแรมริมน้ำระดับ ห้า ดาว ที่ต้องสูญเสียลูกค้าไปในช่วงลอยกระทง และอาจยาวถึงช่วงปีใหม่ด้วย ภาคภูมิโยก Voice TV รายงาน